ครับสวัสดีครับผมชื่อนายสมศรีดวงแสนพุธ บ้านโสกรังหมู่6ครับ อำเภอชื่นชม เป็นสมาชิกของเครือข่ายโคกหนองนาครับ
โครงการแปลงโคกหนองนาเนี่ยนะครับ ผมเสถียรที่วาปีนะครับ ก็ อย่างหนึ่งนะครับ แปลงโคกหนองนาเนี่ยถ้าเราทำเกิน คือเราต้องดูศักยภาพตัวเราด้วยว่าครอบครัวเรามีสมาชิกกี่คนนะครับ
สวยงามมากค่ะ
ชิม สุกแสดงหวานเด้อพี่ เจ้าบวงสุกยังหวานเว้ย
เยี่ยม สองหน่วยหวานๆอยู่ คนตัวคนตัว พริกซุ่มนี่คือบ่เผ็ดว่ะ
สวัสดีครับผม เครือข่ายโคกหนองนาอำเภอชื่นชม ตำบลหนองกุงครับ เริ่มเฮ็ดโคกหนองนามาตั้งแต่ปี64ครับ ก็เฮ็ดปลูก ผักปลูกบักพริก ปลูกบักแตง ปลูกกล้วยปลูก ส่วนทุนแนวนะครับปลูกบักทั่ว ได้มืออันบั้นไปนะครับ แนวเฮ็ดก็บ่เฮ็ดยากหรอกครับปลูกบักพริกปลูกมื้อนี้ครับ แต่ พี่น้องมาก็พอได้เก็บกินครับได้บ่ได้ขายครับเป็นศูนย์เรียนรู้ของ พี่น้องมาก็ได้กิน ได้ฝากครับได้ต้อนพี่น้องมา